Soundcraft Ui24R ช่อง Aux ไม่พอมีวิธีเพิ่มยังไง ไปดูกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องมหาจักร Channel นะครับ วันนี้อยู่ผมนะครับต๊อกณัฐพงศ์อุทโทนะครับ Application Engineer ครับ วันนี้เราจะมี Tip and Trick นะครับในการสาธิตเพิ่มช่อง Aux ออกนะครับให้กับเจ้าตัว Soundcraft Ui24R ครับในช่องออกนะครับจะสังเกตว่าจะมี Aux ให้เพียงแค่ 8 ช่องนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสำหรับใครนะครับที่อยากจะเพิ่มนะครับเป็นช่อง 9 กับช่อง 10 นะครับเราจะได้เพิ่มเป็น 10 ช่องของ Aux เลยนั่นเองนะครับ โดยจะใช้ตรงช่องหูฟังเนี่ยนะครับในการทำเป็นช่องที่ 9 และช่องที่ 10 ครับ เดี๋ยวเรามาดูการ patching นั่นเองนะครับ โอเคครับ เราเข้ามาที่ตรงรูปฟันเฟืองรูปนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่หน้า patching นะครับ คราวนี้มันก็จะขึ้นมาที่ตรงช่อง input แต่เราก็จะไปเลือกที่ตรง output นั่นเองนะครับ เราก็จะสังเกตว่านะครับช่อง 1-8 เนี่ยก็โดน patch ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือใช้งานจากตรงนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตว่าจะมี A9 และ A10 ก็คือ Aux 9 แล้วก็ Aux 10 นะครับ ยังไม่มีช่องออก วิธีการทำนะครับก็คือ 1 เลย เราอยากจะให้นะครับ Aux 9 นะครับไปออกรูหูฟังช่องนี้นะครับ เราก็เพียงการไป patch ที่ H1L ครับ กดติ๊กตรงนี้ครับ แล้วก็ A10 หรือ Aux 10 นะครับ เราก็ไปเลือกที่ H2L นะครับ แค่นี้นะครับ ช่องหูฟังข้างบนเนี้ยก็จะเป็น Aux 9 ช่องหูฟังข้างล่างเนี้ยจะเป็น Aux 10 ครับ แต่ว่าวิธีการทำต้องทำสายแบบอย่างนี้นะครับ หัวที่เป็นแบบ TS นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบ TS แบบนี้ หัวโฟนแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือจะทำแบบหัวแบบ XLR แบบนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ แล้วเราก็นำมาเสียบรูใช้งานได้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็ไปต่อกับตู้ลำโพงมอนิเตอร์ของเรานั่นเองนะครับ ก็ทำทั้งหูฟังข้างบนแล้วก็หูฟังข้างล่าง Aux 9 และ Aux 10 ได้เลยนั่นเองนะครับ ในส่วนของวิธีการทำอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะทำให้ช่องหูฟังช่องข้างบนเนี่ยครับช่องเดียวออกไปทั้ง Aux 9 และก็ Aux 10 นะครับ โดยการที่เราจะทำสายสัญญาณแบบนี้นะครับ เมื่อกี้จะเป็นแบบ TS อันนี้จะเป็นแบบ TRS นะครับ แล้วก็ทำเป็นสาย Y cord ออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับ เส้นหนึ่งก็จะไปที่ Aux 9 อีกเส้นหนึ่งก็จะไปที่ Aux 10 นะครับ ใช้เพียงแค่ช่องรูหูฟังช่องเดียวนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ patch กันก่อนนั่นเองนะครับสำหรับนะครับในการ patching นะครับ ก็เข้าไปที่ A9 นะครับ หรือว่า Aux 9 นะครับ ให้ไปเลือกที่ H1L นะครับ ก็กด patch ไปเลย แล้วก็ A10 หรือว่า Aux 10 นะครับ ให้ไปเลือกคือ H1R นั่นเองนะครับ เราก็ไปเลือกตรงนี้ครับ อันนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถใช้ช่องหูฟังช่องบนนี้เป็นมอนิเตอร์ทั้ง Aux 9 แล้วก็ Aux 10 นะครับ โดยใช้สาย Y-cord แบบนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับการทำช่องหูฟังเป็นช่อง Aux Monitor ช่อง 9 แล้วก็ช่อง 10 นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำช่องหูฟังให้เป็นช่อง Aux Monitor นะครับช่อง 9 และช่อง 10 นั่นเองครับสำหรับท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เพจ Facebook ช่องทางมหาจักรโปรนั่นเองนะครับหรือจะรับชมตัวสินค้านะครับรีวิวอะไรต่างๆ Unboxing ผ่านทางช่อง YouTube นะครับก็คือมหาจักร Channel วันนี้นะครับผมต๊อกณัฐพงศ์นะครับต้องจากลาไปแล้ว ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ